วันนี้น่าจะเป็นครั้งแรกที่ ผมตัดสินใจปรับพอร์ต Contrarian Port สดๆกลางรายการเลย เพราะว่าตลาดมันเปิดมา เกินกว่าที่คาดไปจริงๆ ครับผมก็ไหนๆคุยกันถึงหุ้นจีนแล้วนะครับ ก็คุณทุกคนก็ถามกันแต่หุ้นจีนอย่างเดียวเลยนะ ผม คิว แอนด์ เอ กันไปด้วยแบบสดๆเลยวันนี้อ่านไม่ทันแล้ว บางคนก็บอกว่าถ้าถึงเวลาอินเดียถึงเส้นสองร้อยวันจะโยกจีนมาซื้ออินเดียนะครับอ่า เป็นยังไงวันนี้มีทั้งเรื่องจีนทั้งเรื่องอินเดียมาประกอบกันเลยนะครับ แต่ว่าวันนี้น่าจะเป็นครั้งแรกที่ ผมตัดสินใจปรับพอร์ต Contrarian Port สดๆกลางรายการเลย เพราะว่าตลาดมันเปิดมา เกินกว่าที่คาดไปจริงๆนะครับอ่ะเราไปลองดูกันนะครับ ผมตั้งหัวข้อว่าดอลลาร์แข็งรับอานิสงส์จ้างงานแกร่งนะครับ แล้วก็บาทอ่อนค่ากว่า สี่เปอร์เซ็นต์ และแน่นอนนะควรจะตั้งหัวข้อเพิ่มเติมว่าตลาดหุ้นจีนเปิดบวกกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ หลังวันหยุดยาวควรทำอย่างไรนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก่อนนะ ไปดูทีละตลาด ตอนนี้คณะกรรมการ Fed มองว่าดอกเบี้ยปีหน้า สามจุดห้า มันไปสอดคล้องกับมุมมองของ ซี เอ็ม อี Fed Watch ทู พอดีเลย ก่อนหน้านี้ก็มองจะคัดซะเยอะเลย ตอนนี้ระหว่างเทรดเดอร์สู้กับ Fed เนี่ยมุมมองอยู่ที่จุดเดียวกันเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อกี้มีการคุยกันเรื่อง bond yield ใช่ไหมราคาน้ำมันขึ้น bond yield สหรัฐเนี่ยกลับมาเทรดสูงกว่า สี่เปอร์เซ็นต์ อีกครั้ง ในหนึ่งปีข้างหน้าเนี่ยมันน่าจะต่ำกว่านี้ได้ เพราะว่าดอกเบี้ย Fed Fund Rate กำลังลงมา ราคา Bond Index ที่มันปรับฐานมาประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ มันปรับฐานมาประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยน่าจะเป็นโอกาสนะที่ใช้ในการกลับเข้าไปลงทุนในบอนด์ระยะยาวได้ เพราะฉะนั้น เอ็ม ยู Bond ที่ก่อนหน้านี้บอกว่าหยุดหยุดซื้อเพิ่มก่อน bond yield มันลงลึกเกินไปลงตอนนั้นลงไปประมาณ สามจุดหก นะ วันนี้มัน สี่ กว่าๆแล้ว ทยอยซื้อเพิ่มซื้อถัวได้แล้วสำหรับกอง เอ็ม ยู Bond นะครับ เพราะว่า bond yield อ่ะมันขึ้นมาแล้วประมาณครึ่งเปอร์เซ็นต์นะ เราเป็น contrarian มันของมันราคาลงมาหรือ bond yield มันเด้งขึ้นมาเราก็ซื้อนะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนของ Contrarian Call ที่ผ่านมานะ จะให้เข้าเป็น ABGFIX นะ ซึ่งตอนเนี้ย ผลตอบแทนก็ดีขึ้นตามลำดับ เพราะว่าบาทเนี่ยอ่อนค่ามาแล้วประมาณ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ นะ ABGFIX น่าน่าจะแบบ ใกล้ๆกลับมาบวกแล้วนะครับ อันนี้ก็คือใครที่อยากลงทุนในเงินดอลลาร์ผ่านตราสารหนี้ระยะสั้นเป็น ABGFIX นะครับ อีกอันนึงนะก็คือท่ามกลางประเด็นเรื่องสงครามนะครับ เรามีคำแนะนำซื้อ KT-ENERGY จากวันศุกร์นะ ตอนเช้า เจ็ดสิบสามจุดแปด มาตอนนี้ เจ็ดสิบเจ็ดจุดหนึ่งหนึ่ง และกำลังเทสเส้น สองร้อย วันนะครับ ก็เรื่องสงครามที่กำลังขยายตัวแรงขึ้น จีนกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่จนราคาเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้น การคลายกังวลเรื่องตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐจน bond yield เนี่ยดีดขึ้นมาทะลุ สี่เปอร์เซ็นต์ ก็ทำให้เราแนะนำซื้อกองทุน KT-ENERGY ถ้าถามคำถามเยอะมากว่าวันนี้ยังลงทุนได้ไหม คิดว่ายังเหมาะสมยังลงทุนได้อยู่นะครับ แต่ว่าก็ต้องมีวินัยในการลงทุนนะ คิดว่าน่าจะเห็นราคาน้ำมันเนี่ยทะลุ แปดสิบ เหรียญมีโอกาสนะครับ งั้นคำแนะนำซื้อต่อไปคือ KT-ENERGY นะครับ ไปที่จีนกันดีกว่า ทีมงานทำมาให้เช้านี้พอดีเลยนะครับ ไปดูกันที่ฮั่งเส็ง China Enterprise ก่อนนะ ทีมงานบอกว่าคือกลยุทธ์ผมชัดเจนตลอดนะว่าอยากจะขายที่ประมาณ สอง standard deviation ก็คือถือว่าค่อนข้างตึงแล้วสำหรับดัชนีนะ รอบ สอง standard deviation เนี่ยคืออยู่ที่ประมาณ แปดพันเจ็ดร้อย ฮั่งเส็ง China Enterprise ล่าสุดของเราเนี่ยวันนี้ย่อลงมานิดนึงแล้วเหลือประมาณ แปดพัน จุดโดยประมาณ ไปดูกันต่อนะครับ ก็คือตัวดัชนีที่สองก็คือ A share A share เนี่ยนะครับล่าสุดเนี่ย ตัว ซี เอส ไอ สามร้อย นะครับ Goldman Sachs เนี่ยเขาออกมาให้เป้านะครับ อยู่ที่ประมาณ สี่พันหกร้อย นะทุกคน สี่พันหกร้อย จุด ซึ่งไปตรงกับ สอง standard deviation พอดีคือถ้าดูจากข้อมูลวันที่ สามสิบ กันยานะมี upside สิบหกเปอร์เซ็นต์ แต่นะครับแต่ล่าสุดเนี่ยถ้าเป็นเลเวลเนี้ยมันคือประมาณ สี่พันสี่ร้อย เข้าไปแล้วนะฮะ สี่พันสี่ร้อย คือเลเวลของวันนี้ ซึ่งมันใกล้ สี่พันหกร้อย เข้าไปทุกทีแล้ว สอง standard deviation ก็คือ เหลือ upside อีกแค่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถามว่าน้องเขา rally ขึ้นมาเท่าไหร่นะครับก็คือ rally ขึ้นมา สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับสำหรับตัวหุ้นจีนอ่า A share ในปัจจุบันนะครับไปดูกันต่ออีกนิดนึงนะครับก็ วิวของผมเนี่ยตอนแรกเนี่ยให้ทยอยถือนะแล้วก็ทยอยลดสัดส่วนกองทุนหุ้นจีนนะครับทุกชนิด คือตอนนี้มันใกล้ สอง เอส ดี ราคาเนี่ยมันขึ้นมาประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ก็แนะนำถือและทยอยลดสัดส่วนสมมติระยะยาวเราอยากจะมีจีนแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับหรือว่าบางคนบอกว่าเอออยากจะออกหุ้นจีนแล้วก็แนะนำให้ทยอยลดสัดส่วนไปอาจจะเหลือไว้บ้างเป็นเวทบางส่วนระยะยาวเพราะว่าจีนเนี่ยก็มีเวทในในตลาดหุ้นโลกประมาณสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็คำแนะนำแต่ว่า ด้วยอ่ะก่อนก่อนจะไปตรงจีนนะมาดูอินเดียอินเดียเนี่ยเริ่มสะสมได้แล้วเพราะว่าปรับฐานประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ นะคือเริ่มสะสม B ภารตะได้แล้วนะครับทีนี้จุดที่เปลี่ยนสดๆเลยวันนี้เพราะว่าราคาจีน A share มันปรับขึ้นมาแรงกว่าที่คาดนะครับที่เราโฮหุ้นจีนกันมาสักพักหนึ่งใหญ่ๆแล้วนะครับตอนที่ราคามันปรับขึ้นมาวันนี้นะ ขอปรับเป็น sell เลยคิดว่า ถ้าเป็นแบบเนี้ย น่าจะเป็นจุดที่น่าขาย นะครับจากโฮเนี่ยขออนุญาตปรับเป็น sell เลยนะครับก็คือสำหรับตัว ยู โอ บี เอส จี ซี ซึ่งมีหุ้นจีนอยู่ทุกคนก็น่าจะกำไรกันในในระดับหนึ่งนะครับผมก็อันนี้ก็คือปรับกันเนื่องจากราคาเนี่ยมันปรับขึ้นมาแล้วแต่อย่างไรก็ตามถ้าจะมีบางส่วนนะเอาไว้ถือในระยะยาวอันนี้ไม่ว่ากันนะคือสามารถมีได้นะครับ ไปต่อกันนะครับก็คือไปดูกันที่ Contrarian Call ล่าสุดนะครับก็ปรับตัวดีขึ้นเป็นลำดับเฉพาะโดยเฉพาะ
ครับ
ตัว เมกะเทน เอ ไอ แล้วก็ B Innotech นะได้เรื่องค่าเงินเข้ามาด้วยส่วนหนึ่งนะครับ
ครับ ครับ
สำหรับการ
ขอพี่เจษขยายหน้าจอเมื่อสักครู่นี้ที่มีการปรับคำแนะนำกันอีกรอบหนึ่งนะ ให้คุณผู้ชมเห็นชัดๆกันอีกรอบหนึ่งว่า อ่า ล่าสุดเนี่ย เอ่อ เราเปลี่ยนคำแนะนำนะครับ สดๆเมื่อสักครู่นี้เลยฮะ จากถือเป็นขายเลยนะครับ
ใช่ครับใช่ครับแต่ว่ากอง ยู โอ บี เอส จี ซี ก็แบบเป็นกองที่มีความแข็งแกร่งในระยะยาวคือถ้าขายเนี่ยถ้าเกิดคุณไม่มีหุ้นจีนเหลือเลยจะเหลือไว้บ้างก็ได้แต่ว่าถ้าตาม Contrarian Call เนาะเราซื้อตอนมันต่ำถูกไหมมันขึ้นมาแล้วเนี่ยเราก็ขายคือจีน A share มันบวกมา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถึงเวลาที่เราทำกำไรได้แล้วก็หาโอกาสในในรอบถัดๆไปนะครับ อันเนี้ยคือผมก็ไม่รู้หรอกนะว่าจีน A share วันนี้มันจะปิดยังไงอ่ะแต่วันนี้มันเปิดบวก สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ราคาเนี่ยมัน เพิ่งลากไว้อาทิตย์ที่แล้วก่อนหยุดยาวราคาเนี่ยมันขึ้นไปใกล้ๆกับสอง standard deviation ขึ้นไปใกล้ๆกับเป้าหมายใหม่ Goldman Sachs ที่เพิ่งออกมาเมื่อสองวันก่อนเอง อาร์ เอส ไอ เนี่ยก็ขึ้นทะยานค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเราเป็น contrarian นะ เอ่อเราไม่ได้เป็น trend following มันขึ้นมา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็อย่าคิดมากครับก็ขึ้นมาก็ขายเดี๋ยวลงมาแบบอินเดียอย่างเงี้ยก็เราก็ค่อยๆทยอยเก็บซื้อเก็บสะสมไป นะครับไปต่อกันอีกนิดนึงนะครับ FundTalk Contrarian Portfolio นะครับก็วันเนี้ยเอ่อผมพอดีวันเช้านั่งดูพอร์ตนะครับที่ลงทุนไปด้วยก็เอ่อ เมกะเทน เอ ไอ กับ เอ เอฟ Mode เนี่ยบวกมาค่อนข้างพอสมควรแล้วนะครับก็บวกอยู่ก็ลดน้ำหนักนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับไปที่เอ่อตัวเอ่อ
ครับ นะ ครับ
K เค เค พี อ่า Money Positive นะครับก็คือจากเอ่อ เมกะเทน เอ ไอ ขีด เอ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับลดเหลือลดไป สิบเปอร์เซ็นต์ เข้า เค เค พี เอ็ม พี นะครับแล้วก็ เอ เอฟ Mode ขีด เอช เอ นะครับเข้า เค เค พี เอ็ม พี นะครับและก็ล่าสุดนะไปด้วยกันนะเลือดสุพรรณนะครับก็คือตัว ยู โอ บี เอส จี ซี ได้เวลาแล้วนะครับก็เข้า เค เค พี เอ็ม พี ด้วยนะครับเป็นเพิ่มเงินสดเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เชื่อว่าคือถึงแม้ว่า Mark to Market อยู่จะยังลบอยู่นิดหน่อยแต่เชื่อว่าราคาหุ้นจีนที่ขึ้นมาขนาดเนี้ยก็ควรค่าแก่การลดพอร์ตออกไปก่อนถามว่าเอ้ยถ้าผมจะไปต้องมีเงินสดขึ้นมาเยอะจังเนี่ยส่วนหนึ่งนะ มันไปตรงกับกลยุทธ์ของผมด้วยที่ มองว่า ช่วงก่อนการเลือกคือหลังตัวเลขหลัง Fed Fund ประกาศตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐจะดีตลาดหุ้นจะทำ new high แต่ว่าความผันผวนมันอาจจะเกิดขึ้นได้ก่อนการเลือกตั้งและอีกเรื่องนึงที่ผมเห็นตอนนี้คือความผันผวนอาจจะเกิดขึ้นได้ในช่วงของปัญหาความไม่สงบเรื่องสงครามที่กำลังเริ่มปะทุทวีความรุนแรงขึ้นก็เลยทำให้เนื่องด้วยหุ้นจีนวันนี้มันขึ้นมานะทุกคนยิ้มได้นะก็ลดพอร์ตตรงนี้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะมีเงินสดเยอะขึ้นเตรียมไว้ลงทุนถัดไปแต่ขอย้ำอีกครั้งนะครับว่า ถ้าเกิดคุณจะลงทุนระยะยาวเนี่ยการลดครั้งเนี้ยถ้าเกิดคุณอยากจะมีจีนในพอร์ตไว้สัก สิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตเนี่ยก็สามารถจะมีสัดส่วนคงเอาไว้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับทั้งหมดก็เป็นช่วง The Contrarian ที่นำมาฝากกันในวันนี้ครับก็ปรับปรับพอร์ตกันแบบสดๆเลยทีเดียวครับ
ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรายการข่าวเช้า Morning Brief ครับ
เพื่อไม่ให้ทุกคนพลาดข่าวสารการลงทุนนะครับ แล้วก็เป็นการให้กำลังใจทีมงานต้องทำยังไงฮะคุณเจษฮะ
ฝากช่วยกันกด Subscribe ช่องทาง Finnomena ทาง YouTube เพื่อให้ความฝัน หนึ่งล้าน Subscriber เราเป็นจริง จะให้ดีกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดโอกาสสำคัญ
พบกันนะครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ แปดนาฬิกาห้านาทีรายการ Morning Brief กับพวกเราทุกคนครับ
เพราะพวกเรา FINNOMENA
มองขาดทุกโอกาสการลงทุน
มองขาดทุกโอกาสการลงทุน